โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม YikAloha นะครับกับเกม Rust นะครับผมใน Raid from live นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราเนี่ยกำลังจะไป raid บ้านหลังหนึ่งก่อนที่เราจะอำลาในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับซึ่งบ้านหลังนั้นเนี่ยก็เป็นบ้านที่อยู่ริมทะเลนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ดูใหญ่เลยนะครับผมพวกเราก็เตรียมของที่จะไประเบิดหลังนั้นเป็นหลังสุดท้ายในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผม
เอามาแถวนึงแล้ว
กระสุนเล็กเอาไปแค่แถวนึงใช่ปะ
กล่องเก็บของน้ำยางกล่องเก็บของต้องมีกล่องเก็บของด้วยนะ ว่า
ไปอ่ะ
เอาเซตอะไรอ่ะ เซตเอเคทองเหรอ เย้โคตรเท่เลยว่ะเฮียพวกเราอ่ะโคตรเท่อ่ะ
โอ้ข้างหลังอะโคตรเท่
แล้วแนวแต่งตัวเหมือนกันนะจริงๆมันจะเท่กว่านี้เลยอ่ะ
ไปกลับไปเปลี่ยน
ไปกลับเปลี่ยน skin ก่อนปะ
ตี 4 ตี 5อยู่อย่างนี้นะบ้านเราก็คงไม่เป็นไรหรอก
ถึกเลยถึกเลยบ้านเราถึกจัดอ่ะ
11 โมงก็ไม่มี
พี่ยูนำแกนำใช่ไหมเนี่ย
ระวังเสีย
เลยอยู่รูปเลยนั่นน่ะใช่ป่ะสองตัว
ดันเลยเฮียดันเลยสัตว์ไม่ต้องสนใจแล้วดันเลย
ยิงเลยนะ
ยิง
นิ่งพี่ก็ยิงเข้าหัวพร้อมกันดิ
ยิงได้นะยิงได้นะ
ปิดหน้าให้
มันยืนเอ๋อเลยนะ
สไนอ่ะสไนยิงอ่ะสไนอ่ะ
มันเล็งแล้วนะมันยิงเฮีย
ตาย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 
ทำบ้าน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 
จะตายพี่จะตาย
ทำบ้านทำบ้านทำบ้าน
ล้มแล้ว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 
ตายสองตายสอง
อัพก่อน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 
เอาบ้านมาโดนปวดมีคนปีนบ้านมันอยู่
ให้เขาวางกับโล
วางกระเพงปิดหมดเลย
โอ้โหจะวางมังปืน
อโลในเฮียแล้วเราจะวิ่งไปเติมยังไงน้องโอเค
ไม่ก็รูนี้ก็มีกับพี่
ไม่รูนี้มันก็เล็งเราได้ดิเฮียเราวางซะไกลเลย
นี่ก็ออกได้
ปืนกดปืนกดปืนกดปืน
ลองดู
ปืนข้างหน้าปืนข้างหน้า
โอ้โหดูแล้วดูกำแพงตรงนี้ <laughs> ไอ้เหี้ย กูจะตายไม่ได้เหี้ย
หมดแล้ว
จะดีแล้ว
ปืนอยู่ไหนอะ
อยู่หน้าพี่อยู่หน้าอยู่หน้า
ที่วางหน่อย ออกเขาอยู่ไม่คนต้องมาปืนก่อนฮัลโหล
เข้าหัวกูเลยพี่ดันมาข้างหน้าละไอ้ป้อมปืนหน้าเปิดก่อนได้ปะ
นึงนึง เปิดเลย
เปิดยางมาโคตรน้อยเลยว่ะ
สองป้อมแล้วน้อง
อีป้อมนึง
ยาไปยาไปยาไป
ทะลวงเลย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 
ปิดป้อมปืนก่อนได้ปะออกไปกดก่อน
ไม่โดนไม่โดน
พี่วางที่นอนให้พี่ยัง
ไม่ยิงกำแพงก่อนเหรอ
ยิงไอ้เนี่ยผนังให้เปิดก่อนบดยิงผนังไป
อ๋อได้ อุ้ยเยี่ยมหัวสองเบสเลยสองเบสเลยพี่เตโชดึงหน่อย พี่ยิงไปยิงไป
พี่โลเนี่ยพี่เอายามาโคตรน้อย
ที่บ้านขอคนขับยาคนดิ ใครบ้างไหม
ไปไหน
ออกไปไม่ได้ผมปิดปืนก่อน
ไม่
ไอ้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ของครับยาอยู่ไหน
ด้านหลังเข้านะ
รับยาของนอก
พี่ไม่ลงก็ปืนยิง
บดยิงกำแพงไปบดยิงกำแพงไปเดี๋ยวพี่ยิงเหล็ก
เขียนเลยพี่
ไอ้มันอยู่ตรงรูเล็กรูประตูมันอะรูประตูมันอะ รูประตูมันอะ
น็อกไหมน็อกไหม
ตรงรูประตูมันยิงขึ้นหน่อยดิ
ไม่โดนไง
ยิงกำแพงนะ
พี่ปิดพี่ ปิดเครื่องเจนนะเครื่องเจน
โดนตายตายตาย
พี่ท่านเล่นเหลือปะ
เหลือ
เอ้า
แตกปะ
ยัง
สี่ลูกเลยเหรอวะ
เออใช่สี่ลูกเลย
พี่นะผมตั้งแท่น
อุ้ยเหี้ย ตรงรูว่ะยิงตรงรูมาดิ
กำแพงแตกกำแพงแตก อัดเลยอัดไฮเลย เดี๋ยวเว้ย
ถล่มไปถล่มไปถล่มให้หมดถล่มให้หมด โอ้ยเหี้ย ใครมียาวเยอะมาแบ่งเลยดิขอแบ่งยาวพี่ดิบนมีเยอะปะ
พี่อ่ะ
ยิงต่อไปยิงต่อไปอย่าหยุดอย่าหยุดบ้องอย่าหยุดบ้อง
แม่งเอ้ย
บนบ้านขึ้นชั้นยิงได้เลยขึ้นชั้นยิงได้ยังคนบนบ้านอ่ะ ขึ้นไปยิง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 
ไม่พาบ้องไฮมาเลยว่ะ
ว่าไงพี่โลนอ้าวโลนตาย
มันเล่นซ้ายมันเล่น
ไอ้มันกำลังซิวไอ้เหี้ยยิงหน่อย
เฮ้ยมันจะมาปิดกำแพงระวังระวัง
เนี่ยเรายิงลูกบ้องเปลืองมากเลยว่ะ
อยู่ตรงเตาตัวหนึ่งนะระวัง
ต้องมีคนเข้าไปดันไปเล่นไหวอ่ะ
พี่ยิงไฮข้างล่างได้ไหมบน
เพียบเลยต้องเพียบเลย
อุ้ย
ปืนแล้วป้อมปืน
พี่เดี๋ยวผมปืนให้มาพี่
ป้อมปืนไม่เยอะมาก
ยิงไฮหน่อยอย่างเดียวเลยพี่
ป้อมปืนไม่เยอะมากปืนไม่เยอะมาก
พี่ยูก่อนพี่ยู
กดแล้ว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 
โดนคนยิงบ้องโดนคนยิง
เดียวได้
ลงมาลงมา
โดน
ไฮแตกแล้วไฮแตกแล้วไฮเป็นหินละ
ยิงต่อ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 
ยาไม่มี
ตาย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 
พี่เดียมียาปะ
มีป้อมมันเยอะมากโลนที่ต้องเคลียร์กว่า
มาพี่มี
มาให้หน่อย
อะไรป้อมมันอ่ะ พี่เอายาก่อนพี่โลพี่โลพี่โล
โอ้โดนบ้อง
เนี่ยยา
เอาของยาพี่จะโชว์มาก่อน
เอาที่หมาแล้วไม่มีเตียง
ไอ้ข้างข้างข้างซ้ายมาโลนซ้ายมา ซ้ายมาซ้ายมาโลนซ้ายมาซ้ายมา
ฟัง
ตาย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 
ได้ยิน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 
หลังเข้าหลังเข้า
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจหลังเอาหน้าก่อนหน้าก่อนมีป้อมปืนครบอยู่
โนบิตะสร้างฉันลุกไม่ได้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่ให้ผมควัน
ตายหนึ่ง
หมดแล้วพี่
มันหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเราลองลง
พี่เดียวิ่งพี่เดียวิ่งพี่เดียวิ่งก่อน
โนบิตะลงมาโนบิตะลงมา
ลงแล้วลงแล้ว
พี่บ้องไฮ
เฮ้ยกูยิงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหลือป้อมตรงไหนยิงวะบนป้อมตรงนี้ต้องยิงป้อมนี้ออกอ่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบนเลย
โอ้ยพี่อ่ะ
สร้างบ้านแคมป์เลยว่ะข้างหลัง
พี่บ้องหมดแล้วเหรอ
เออป้อมกูหมดแล้ว
ไม่เราจอดได้แค่นี้จริงปะเนี่ย
ไม่รู้ยิงกันมั่วไงเฮียลูกป้อมมา
สเปซสปา
เออ ไปดูในบ้านไปดูในบ้านอ่ะ
โอ้ยล้ม
หมดแล้วเนี่ย
ในบ้านหมดแล้วใช่ปะ
ถึงแล้วนะบิวนะบิวนะ
บิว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 แตก
แล้วนะผมแตกแล้วแตกแล้วนะ
แล้วลองบิวเชื่อมออกไอ้เหี้ย ป้อมปืนยังมีอยู่เลยเหี้ยป้อมปืนยังมีอยู่เลย
ข้างหลังมาข้างหลังมา
อีกฟังนะข้างหลังสร้างบ้านแคมป์เลย
เอาซีโฟพี่กี่ลูกซีโฟของพี่อยู่
ข้างหลังสร้างบ้านแคมป์เลยเหรอ
เออ โนบิตะสร้างบ้านต่อไม่ได้
ปิดหลังแล้วปิดหลังแล้ว
ยิงบ้องไฮเข้าไปในห้องบิวยิงบ้องไฮวิ่งบ้องบ้อง
เสร็จแล้วรูปบ้านเสร็จแล้ว
ขอยาหน่อย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
แบบยาก่อนที่ยาพี่หมด
ยูขอ
ยาในกล่องตัวสามนะ
เดี๋ยวพี่ มันโดนมันโดน
มันโดนกันแถวปะ
เฮ้ยนี่ไงแม่บ้องเหลือแม่บ้องเหลือผมเอาไปยิงกันนะ
เดี๋ยวบอกว่าเตียงในบ้านให้พี่หน่อยดิ
พี่แป๊บนึงโอ้ย
น้องน้องเจ็บมันเจ็บล้มไปแล้วมันล้มแล้วตัวหลังบ้าน
เฮ้ยเอาตรงบ้านก่อนนะตรงบ้านเลยก่อนนะเอาตรงบ้านเลยก่อน ของพอเลดดูเชื่อมมาว่าโบส
ไม่พอ ไอ้ของอะตอนนี้เหล็กดูเชื่อมได้แต่ว่าต้องยิงบ้องไฟอัดเข้าไปใหญ่มันบล็อกปิดห้องบิวอะ
นี่แหละบ้องไฟ
เอาไงอะพี่เอาไง
ต้องเอาบิวเชื่อมแล้วไงเราต้องเอาบิวเชื่อมมัน
เฮ้ยมันปิดประตูป่ะน่ะ
ลูกวางจริงหมดยังลูกวางจริงหมดยัง
เหลืออยู่กับโบ๊ท
ต้องเอาปืนออกไปอ่ะเนี่ย
9 ลูก9 ลูก9 ลูก
โอ้โหข่วยเอ้ยมาข้างหลังมองไม่เห็นนะไอ้เหี้ย ไอ้แค่นี่อีกแล้วเหรอคุณโจโจทาโร่อีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย
พี่เดชหนูแชร์เตียงให้แล้ว
ยิงก็ปืนออกเลย มีป้อมปืนเราเข้าไปได้แล้ว
ถ้าเอาปืนให้หมดอ่ะ
ข้างในตายหนึ่งข้างในตายหนึ่ง
ไอ้คุณโจโจทาโร่ตายยังไอ้เหี้ย
ระวังนะมีคนมาข้างบ้านนะ
เฮ้ยมันไม่ตายว่ะ
ต้องสามแล้วมันบังป้อมปืนอยู่ ยกได้ไหมยกออกได้ไหมต้องสามมันอะยกออก
พี่แป๊บนึงแป๊บนึง
โดน
เอาเหี้ยศพมันไปไกลเล่นศพไปเลยงานศพไปเลย
แล้วเก็บที่หมดแล้ว
ศพที่อยู่ข้างหลังอะ
เล่นเลยเล่นเล่นเล่นศพไปเลย
เอาไงพี่เอาไง
ต้องระเบิดไปเชื่อมโบ๊ทระเบิดไปเชื่อมออก
เชื่อมอยู่ไหน พี่วิ่งข้างกับโบ๊ทได้ปะ
ห้องบิว
ตัวตายหนึ่งตายหนึ่งสองตัวสองตัว
บิวได้ห้องบิว
พี่วิ่งไปกับโบ๊ทได้ไหม
มาดิมาตรงนี้ก่อนเอาบิวนี้ก่อนดิตรงใกล้ๆบ้านเราเนี่ย
ห้องบิวได้ห้องบิวได้ห้องบิว
ห้องบิวเข้าไปได้ปะเข้าได้เลยปะ
อยู่แล้วห้องบิวอยู่แล้วห้องบิวห้องบิว
พี่ขอไอ้บิวเนี้ยนะพี่คุมนะ
ตรงไหนวะตรงกะ
เราไม่คนของคนดีป่ะ
เออ
จอนะจอนะจอนะ
ตรงไหนวะโบ๊ทไอ้รถโอ้ยเหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมันมองไม่เห็น
เดี๋ยวไม่ให้ชาตาย
ห่วยแม่งมืดแต่พี่อ่ะเออ
ครบศพเดียว
โบ๊ทมียาพี่ป่ะโบ๊ทมียาพี่ป่ะ
เหลือสองรอดเอง
โอ้โหเฮ้ย
เอามีตัวหนึ่งเนี่ย
ยาอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไม่ผมตายผมตาย
ใช่ยา
แต่ตัวพี่มีซีโฟอยู่ไอ้เหี้ย
ในตัวผมหน้าเราเลย
อยู่ครบอยู่ ในตัวครบอยู่ครบอยู่
เข้ามาหน่อยดิเข้ามาหน่อยดิ
เข้าไปอัดในบ้านหน่อยเข้าไปอัดในบ้านหน่อย
มันออกมาทางซ้ายป่ะ
ในบ้านไข่นะเปิดไม่ใช่เหรอ
ผม
อารมณ์อยู่คนเดียวนะเว้ยตอนเนี้ย
ดูอยู่ดูอยู่
ไอ้ป้อมปืนมันดับดิ
เข้ามาหน่อยดิเข้ามาหน่อย
ป้อมปืนดับป้อมปืนดับ
ได้ลูกบ้องได้ลูกบ้องเข้ามาหน่อยดิ
เข้าไปหารถหน่อยเข้าไปหารถหน่อยทีม
ผม
เนี่ยแหละความมืดที่กูไม่ชอบไอ้เหี้ย
ตรงเตาตรงเตาเดี๋ยวตรงเตานะ
เออ
ผมว่าไปเก็บบ้านก่อนนะผมจะเล่นข้างในนะ
โอ้ย
ไอ้
เอาบ้านไปเก็บบ้านก่อน
ไหวเราไหวสู้สู้สู้
ใครยืดม่วงอ่ะเมื่อกี้ยิงทำไม
โอ้โหซ้ายสองตัวซ้ายสองตัว
อ้าวหมด
กำลังจะมาเก็บศพ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เราไป
ตายข้างประตูตายหนึ่ง
ใครอยู่ในบ้านวะ
ล้มแล้ว
ข้างประตูตายแล้ว
เพื่อนเราเพื่อนเราอยู่ในบ้าน
ไอ้ใครเอาพี่อีกเหรอ
กู บอกแล้วความมืดอ่ะ โอ้ยป้อมปืนพ่อมึงตายเหรอเนี่ย
เกี่ยวข้างขวาน่ะ
ตาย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 
หน้าบิวมาเอา
ในบ้านตายแล้ว
เฮ้ยป้อมปืนมันมีนะป้อมปืนมันอ่ะ
บางส่วนมันดับครึ่งเดียวดับครึ่งเดียว ออกนี่มีบ้องไฮเหลือปะ หรือยิง
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วมันเราได้มุมได้เปรียบเฮ้ยเราหรือมัน
มีบ้องไฮไหมเดี๋ยวยิงให้ ป้อมปืน
เอาแล้วเอาแล้วสวย
มองไม่เห็นที่เลยเข้าไงวะ
อย่าเข้ามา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 
เปิดไฟได้บ้านโดน
เดี๋ยวพยายามขนของไปเยอะ
ออกก่อนได้ปะออกก่อนได้ปะ ออกก่อนได้ปะออกก่อนได้
เอ็งจะวิ่งใช่ไหม
ได้ยิงได้ยิง
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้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 
ด้านซ้ายบ้าน
ร้อยเดี๋ยว
กำแพงในนั้น
บ้องไฮหมดแล้วนี่หว่า โอ้บ้องยิงไปเลดบิวแม่งเลยกัน
พี่เอาสูตรน้ำยิงหน่อยดิพี่
ถุนดำไม่ได้อยู่ในตัวพี่อ่ะอยู่ตัวเองเหรอ พี่มีเอาปืนขอปืนหน่อยลนพี่มีปืนพี่เอาเอ็มไฟมา ล็อกไว้ล็อกไว้ดูหลังด้วยดูหลังด้วยใช่ไหม พี่ reload แป๊บนึง
พี่กับบิวเนี่ยผมเอาบ้องต่อฐานเลยได้ปะ
ประตูไฮใช่ปะ
ประตูเปิด ยิงต้องยิงต้องยิงเป้าไหมนี่ ยิงเป้าฝั่ง
นะบอยโค้ดด้วยไหมเดี๋ยวโวระเบิดบิว
พี่ยิงเป้าลูกซองออกแล้วพี่ขึ้นไปดูว่ามีอะไรป่ะ
พี่อยากได้ไฟฉายตอนเนี้ยพี่มองไม่เห็นที่อะไรเลย
ไปเอาไปฉายไป
โอ้พาที่ส่องด้วยทางนู้น
ผมจอดบิวนะ
เปิด
พี่กล้า ที่ลูกเข้าเข้าเข้า
สี่ลูกสี่ลูกยิงพื้นเลย
ว่าไม่ยิงข้างหลังนะพี่
มันตันว่ะลง
นี่ลูกดำลูกดำ
เฮ้ยเอา
ข้ามหมดแล้ว
โอ้โหว่าแล้ว
อะไรอ่ะ
บอกให้ระเบิดถังพี่ก็ไปยิงไอ้นี่เนาะ พี่ก็ไปยิงกระหลา
เสียงปืนหลังบ้านมาเหรอ
อ้าวแล้วเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าให้ระเบิดฐานไงน้อง
เอาเลยเอาเลย เอาเลยระเบิดบิว
พี่มีปืนสิ
พี่จะโชว์มานี่พี่จะโชว์มาหาผมขนละขนของในกล่องไปขนของในกล่องนี้ไป ขนของในกล่องนี้ออกไปไม่ได้
รถมีห้องเหลือบ้านรถ
หลังบ้านหมดหลังบ้าน
อะไรมุกของไปมุกของไปหมดไม่ต้องตรงนั้นไม่ต้องไปมานี่มานี่เอาของในนี้ไปในกล่องนี่
มันซิวเหรอ
พี่มีส่วนดำนะ
น้ำตาจะไหล
ใครซิววะ ใครซิวเฮียอะไรมันซิวข้างบนไอ้เฮีย
ระวังบิ้วหน่อยระวังบิ้วหน่อยดิ
มีไม้ปะ
อยู่เยอะแยะ
หมดแล้วนี่บิวเชื่อ หมดแล้วพี่บิวเชื่อหมดแล้ว
แล้วมึงกูจะบอกให้เราไม่ได้วางไอ้ที่มันวางแล้วมั่งปั่นเนี่ย เราไม่บอกไว้ ไอ้สองตายสองตายสอง โอ้ยอ่ะไอ้ยังหมดเต็มเลย เพื่อนไม่มาเลยว่ะ
ผมบาง
ตายป่ะเล็กตายป่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือ
มีสอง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 
อะไรของมึงเนี่ย
ล็อกได้ไหมล็อกได้ไหม
ไม่มีลูกปืนไม่มีลูกปืน
ล็อกแล้ว
ศพพี่อ่ะศพพี่อ่ะ
อีก
กด
พี่มีอะไรอ่ะ
กด
ทีมเรา
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย
โอเคโอเค
ตัวผมมีลูกบ้องนะตัวผมมีลูกบ้อง
ไอ้อเล็กมึงตายป่ะน่ะ
ยัง
ตัวผมมีลูกบ้องนะตัวผม
โอเคโอเคโอเคเอ้ยมันมีชั้นประตูเปิดอ่ะชั้นนั้นนะโลนที่เองบอกพี่อ่ะ พี่ยิงตายไปไม่รู้ปิดยัง
ได้บิวที่ไหนพี่บีบอย
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ตาย
สวยสวยเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
เปลี่ยนเดี๋ยวคุณลงเปลี่ยน
เฮ้ยขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาเคลียร์
ขึ้นแล้วขึ้น
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ยิงยิงยิงโอ้โห เหี้ย
เฮ้ยปั๊มลูกซองไม่มีอ๋อปั๊มลูกซองของเรา
ยังไม่กดบิวไม่ใช่เหรอ
ไอ้กูอยากได้ยาไอ้เหี้ยกูอยากได้ยาตีเตียงมาตีเตียงมาตีเตียงมา
พี่ไม่เอายา
ไอ้เหี้ยมัน มนุษย์จุดแทงกำลังหาของไอ้เหี้ย
ไอ้เลยขึ้นมาดีผมยิงตัว
มันกำลังหาปืนมายิงเลยไอ้เหี้ยขนปืนออกไปก่อน
ตาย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 
พี่ขนปืนพี่ขนปืนพี่มูพี่มู
มุกปืนมุกปืนมุก โอ้โหจะชุบอยู่แล้ว
เดือดจ้า
เฮ้ยเจอห้องเตียงเหรอห้องเตียงเนี่ย
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยหน่อยเล็ก ไอ้หน้าบ้านมีศพเต็มเลยอ่ะเก็บก่อนก็ได้นะ
มีตัว
มีตัวเข้าไปในบ้านแล้วตัวหนึ่ง
ตัวเข้าไป
อุ้ยใครอะโอ้โนบิพี่ขอโทษพี่ตกใจ
หัวเลยพี่
มีตัวเข้ามีตัวเข้าฟังนะมีตัวถือ
เข้าไหนเข้าไปในบ้านเหรอ
ใช่ใช่วิ่งเข้าไปตัวนึง วิ่งเข้าไปมองเข้าไปวิ่งบนขวา
แล้วเปลี่ยนบิวให้เปลี่ยน
พี่ซิลพี่ใครมีของทำทางเข้าเป็นประตูเลยเดี๋ยว
ตายหนึ่งตายสอง ขึ้นมาขึ้นมา
ใครยิงพี่วะ
โอ้ย
มันไม่มีเหล็กก็ต้องกลับไปเอาที่บ้าน
เอาประตูเลยประตูคู่เหรอ
อารมณ์กดวิวยังอ่ะ
อุ้ย พี่โดน พี่อยู่บนรูปบ้าน
โอเคขึ้นไปด้วย
ครับแล้วกำลังวิ่งไปพี่
โอ้ยิงมาจากฝั่งขวา
ในของเนี้ยเราขนหมดยังของเนี้ยของในกระดาษเนี้ยเนี่ยกูบอกให้คนมาซิลทางเข้าเป็นประตูยังไม่มีใครซิลเลย
ตาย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 ตัน
ตายเหรอ
ตาย
ไม่ตาย
กูตายมาอยู่รอบแพง กูต้องขนของนะครับของ อยู่นอกตัวหนึ่งนะอยู่นอกตัวหนึ่งนะตรงนอกแพงอ่ะระวัง
เจอเจอเจอ เจ็บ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 
ไหนวะทิศไหนวะ
ตรงริมน้ำไหมพี่ตรงประตูริมน้ำเลย
ตัวของในตัว
ตายเฮีย
ทางไหนวะ
เราไม่ไปซิลปิดทางมันสักทียิงขาแม่งดิสัตว์มาดิ
ข้างหลังเยอะข้างหลังสองตัว
กระสุนพี่หมดแล้ว
หยิบของ
โอ้พี่ตาย คนมาช่วยเลย
แป๊บนึงพี่เดโช โอ้ยหนูล็อกพี่ไม่ได้
ไม่มันลงมาข้างล่างพี่ลงมาลึกแล้วพี่เจอเตียงมาอีกสองเตียงกันน่ะ
โดนยิงอยู่บนบ้านพี่
สองเตียงสุดท้ายแล้วมึงพี่ว่าน่ะ
ใครมีเจอผ้าเก็บผ้ามาบ้างดิ
ได้เคพี่ไปแล้วระวังด้วยนะ
ได้พี่อยู่ตรงไหนพี่ซ้ายเหรอ
ลงแบงลึกอะลงแบงลึกอะ ตรงกระลาดตรงกระลาดอะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โลนี่เฮียศพนี้มึงเก็บดิศพมึงเนี่ยปืนลูกกระสุนเต็มเลย
ปืนพี่ไม่กระสุนหรอก
โนบิตะโนบิตะมาเก็บศพตัวเองหน่อย
แป๊บนึงพี่ผมซิวทางเข้าทางออกก่อน
เค
ล็อกไว้ล็อกตรงนี้ไว้อะ
เปิดกระลาดแล้ว
พี่ออกมาพี่ออกมา
ผมซิวไปหมดแล้วนะ
แตก
ดูดิมีป่ะโอ้โหที่มันปิดอีก เอาประตูใหม่เอาประตูเหล็กมาใหม่ ปิดซิลใหม่ โอ้เหล็กไม่พอว่ะ
ตาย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 
ประตูหาย
ประตูเราโดนเหล็กไปเนี่ยรอเลยตรงเนี้ย มึงอย่าเพิ่งยิงนะเล็กบอกก่อนนะเฮียพวกมีเพื่อนอยู่ข้างบน
ผมเอาของก่อน
หลัง ชุบหน่อย
โลมากำลังมาเว้ย
ชุบหน่อย
มันออกได้สองทางนะมันออกได้สองทาง
เอ้า
ตายหมดล้นขึ้นมาล้นห้องบิวห้องบิวไอ้ห้องไฟห้องไฟห้องไฟ
โอ้ยชื่อด้วยดิฉันไม่รู้ เวรกรรม
พี่ปิดเลยไหม
ใครยิงนะ
เลย
ใครยิง
ไอ้ให้ไอ้โนบิกะไอ้ไม่ใช่ไอ้อะไรเอาบ้องมายิง
ข้างหลังยิงนะระวังนะ
อันนี้พี่นะตัวเปล่าพี่นะอยู่ในบ้านนั้นพี่กำลังเก็บใส่ชุดติก
ระวังระวัง ยิงอยู่
ต่อข้างหลัง
ไอ้โลระวัง เออเรายกได้นี่หว่าเฮียลืม กดบิวแล้วลืมไอ้เหี้ย
เกือบยิงอารมณ์แล้ว
เฮ้ยน้องไอ้มันตายแล้วมันตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้น้องพี่ห้ามพี่ห้าม นี่ไงเฮียยก ไปให้หมด
ยิงนะข้างบนอ่ะ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงตรงไหนอ๋อก็กระดาษนู้นใช่ป่ะเออยิงได้ยิงได้ ไอ้เฮีย
มารอยิงแน่มารอยิงหน่อย
ไม่รู้มันอยู่เปล่าไอ้เฮีย
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวมันยิงบ้องอีกลูกนึง
เอาหัวตาย
บ้องอ่ะบ้องอีกลูกนึงอ่ะไม่ยิงอ่ะ
เดี๋ยวรอยิงหน่อย อีกสองลูกนะรอยิง
เอามันปิดประตูทันเหรอพี่
เออ
ตายแล้วตัวหนึ่งเหรอ
พี่บอลรอนะรอนะ
โอเค
อารมณ์มารออยู่
หลังกำแพงไม้หลังบ้าน
มี
หยุดก่อนหยุดก่อน
แพงไม้อ่ะ
อ๋อโอ้โหเพื่อนเรา
โอ้โอ้โอ้
ไอ้
มันยิงจากตรงไหนวะ
ของมันอะเราขึ้นมา
มันยิงจากเขาข้างนี้เลยเนี่ย
มันเหลือเตียงเนี่ยไอเล็กลูกบ้องเหลือบ้านเล็กขึ้นมาหาพี่ขึ้นมาหาพี่ไอเล็ก ขึ้นมาหาพี่
มาทางนั้นนะ
ตายอเล็กมานี่มานี่ยิงบ้องใส่เตียงมาดิ
ไหน โอเค
ยิงนี่ยิงบิวนี่
ยิงใช่ไหม
ยิงอะไรยิงเลย
เดี๋ยวระวัง
เออสวย
อยู่ตรงเนินน่ะ
มันเหลืออยู่ห้องนึงอะห้องเนี้ย
เอาไหม
ห้องเนี้ยเอาป่ะลูกบ้องเหลือป่ะ
ผมมีสองลูกอ่ะ
ไม่พอต้องไปเอาอีกอ่ะ
เอาอีกลูกหนึ่งเหรอ
จะรอเปิดไหมล่ะมันใช้3ลูกกระดาษอ่ะ
ไม่เห็น
ได้
ไม่มียาเหลือแล้ว
อ่ะแล้วไม่มีใครโค้บหรอไม่มีใครโค้บพี่เดียเหมือนกัน
มันอยู่ทั้งหิน
เนินต่ำยิงไม่ได้
ตัว
ยิง
ตรงไหนหลังบ้านเหรอ
ยิงเตียงยิงเตียงทุบได้ทุบได้อเล็กอเล็กอเล็กถอยอเล็กพอ
รถของมารถของมา
จอดจอดจอดอ๋อมันจะ
มีสามตัว
มันจะขังจริงอ่ะ เออโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวไปช่วยพี่เดียก่อน
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
พี่ตายแล้ว ตอนยิงโดนยิงตายแล้วอ่ะพี่วิ่งอยู่ข้างบน
เออผมก็งงว่าไหนวะเนินหน้าผมไม่มีไม่อยู่ข้างล่างแล้ว
ผมผิดเรียกเนินล่าง
มีกล่องว่างเลยวะ
มีกำลังวางอยู่
เคลียร์
เหลือบล็อกเหลือบ้านนะ
กว่าที่จะ raid ชนะมันเนี่ยก็เล่นเอาพวกเราเหนื่อยๆไปเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเราถูกเคาน์เตอร์ด้วยแล้วก็บ้านมันเนี่ยป้อมปืนก็วางค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับโอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ยังติดตามผมอยู่ใน YouTube นะครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับแค่ผมมีเวลาตัดคลิปน้อยจริงๆนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับคลิปยังมีอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่า เวลาตัดมันน้อยจริงๆผมจะพยายามหาช่วงเวลาว่างๆของ การ stream ผมเนี่ยแอบมาตัดคลิปสัก นิดนึงเพื่อเอามาลงให้ทุกคนได้ดูกันต่อใน YouTube นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับ